ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารค่ะเพิ่นก็ได้มอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนค่ะ นายวรญาณบุญนราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปลงค่ะในพื้นที่ตำบลบ้านเป้าอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารณหอประชุมเทศบาลตำบลบ้านเป้าอำเภอหนองสูงพร้อมทั้งเพิ่นได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับมอบโฉนดในเทื่อนี้นะคะซึ่งจะทำให้ประชาชนมีโฉนดที่ดินเป็นหลักประกันความมั่นคงในกรรมสิทธิ์และก็สามารถนำโฉนดที่ดินไปเป็นหลักประกันในการเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและกาท่านผู้ว่าเพิ่นก็ได้ฝากให้พี่น้องประชาชนได้หวงแหนที่ดินของเจ้าของนะคะอย่านำไปจำนองจำนำนะคะอย่านำไปจำหน่ายจ่ายโอนโดยบ่จำเป็นแล้วก็เก็บรักษาอย่าให้สูญหายหรือ อย่าให้ถูกผู้อื่นหลอกลวงเอาไป ซึ่งทางด้านของกรมที่ดินนะคะเพิ่นก็ได้จัดทำโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินและรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกันให้ครอบคลุมทั่วประเทศในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดนครพนมจังหวัดสกลนครมุกดาหารบึงกาฬอุดรธานีหนองคายได้จัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการรังวัดเพื่อออกโฉนดที่ดินในจังหวัดมุกดาหารจำนวนหนึ่งสายค่ะสำรวจระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ร้อยสามสิบ แปลงพร้อมกับได้จัดพิธีมอบโฉนดที่ดินตามโครงการดังกล่าวหนึ่งร้อยยี่สิบแปลงในพื้นที่ของตำบลบ้านเป่าอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารส่วนประชาชนที่ได้รับมอบโฉนดที่ดินในเทื่อนี้นะคะเพิ่นก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับมอบโฉนดที่อยู่อาศัยในที่ดินทำกินที่ครอบครองมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษค่ะ
แสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะครับที่ได้รับโฉนดที่ดิน
ค่ะ ก็คืออยู่มาแต่ใดเท่าใดแต่ยังบ่มีเอกสารที่เป็นหลักมาค้ำประกันเป็นทางการที่แน่นอนที่นี่ก็ได้รับแล้วนะคะเพิ่นก็ดีใจกัน
ครับ